เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Storyteller กันใน part ที่ 3 กันแล้วนะครับผม แหมในบทที่ 9 บทที่แล้วนี่เล่นอย่างยาวนานมากเลยนะครับ ตอนนี้มาถึงบทที่ 10 กันแล้วปฐมกาลนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับกับล่อลวง อีฟปฏิเสธที่จะรับแอปเปิล อันนี้คืออะไร พิพากษา ห้ามหยิบแอปเปิล ทีนี้ อ้าวอีฟก็รับอยู่ดี เอาเป็นอย่างนี้ก่อนอดัมหยิบแอปเปิลอดัมก็เลยโดนพิพากษาและอีฟก็เห็นนะครับ และอีฟก็เลยไม่รับแอปเปิลนั่นเอง โอเค พระเจ้ามีความสุขกับทุกคน งั้นก็หมายความว่าก่อนอื่นเลย จะต้อง มีคนโดนล่อลวงก่อนและก็ โดนพิพากษา ต่อมาชุบชีวิตอดัมกลับขึ้นมา และล่อลวงอดัมอดัมไม่เอา อีฟก็ไม่เอา ทีนี้ พระเจ้าก็เลยมีความสุขกับทุกคน ช่างสวยงามจริงๆอดัมมองดูคนรักตายนะครับงั้นก็ต้อง สองคนนี้ต้องรักกันก่อน และ อีฟโดนล่อลวง และ อีฟโดนพิพากษา เพราะตัวเขาเอง เพราะตัวเขาเองด้วยงั้นเหรอ อ๋อโอเค ได้แล้วครับก็คืออดัมกับอีฟรักกันอดัมโดนล่อลวงนะครับแล้วอดัมก็เลยเอา แอปเปิลไปให้อีฟด้วยอดัมโดนผ่าคนแรกนะครับอดัมโดนชุบชีวิตมาแล้วก็มาเห็นอีฟโดนผ่าตอนที่ตัวเองโดนชุบมาแล้วนะครับ โอเค ฟรีดิสแก้แค้นนะครับ แก้แค้นเหรอ แก้แค้นทำไม ไม่ฟรีดิสฉลาด แก้แค้นเหรอ <laughs> ไม่เอาอยู่ดี ทำไมล่ะ มันมีพิพากษา งั้นก็ฟรีดิสรักกับอีฟ อีฟโดนล่อลวง อีฟก็เลยไปล่อลวงฟรีดิสบ้าง <laughs> ไม่ได้เหรอ งั้นก็ อีฟโดนฟ้าผ่า ฟรีดิสใจสลาย ฟรีดิสก็เลยหยิบปืน อ้าวไม่เหรอ <laughs> ทำยังไง ฟรีดิสถึงจะ อ้าว <laughs> ไม่ได้ทำไมฟรีดิสตัวใหญ่เนี่ย ใจสลาย อ๋อ โอเคก็เลยไปหยิบปืนเลย หยิบปืนแล้วก็มาแล้วก็ยิง <laughs> ฟรีดิสโหดโคตรโหดเลย โอเค จบบทที่10แล้วนะครับต่อไปบทที่11แล้วราชานะครับราชา ความสัมพันธ์รักของคนไม่ซื่อสัตย์ทั้งคู่ คนไม่ซื่อสัตย์เหรอ ต่อก่อนอื่นต้องรักกันก่อนงั้นเหรอ รักกันต่อมาทะเลาะกัน แล้วก็ความจำเสื่อม ความจำเสื่อม แล้วก็ กลับมารักกันไม่ใช่ ยังไงอ่ะ ของคนไม่ซื่อสัตย์ทั้งคู่ รักกันความจำเสื่อม ราชินีจำความจำเสื่อม ต่อมาพระราชาความจำเสื่อมบ้าง แล้วก็เลยกลับมารักกันอย่างเงี้ยเหรอไม่ใช่ ต่อมาต่อสู้กันใหม่ และพระราชาความจำเสื่อม และทั้งคู่กลับมารักกันใหม่ไม่ใช่ ยังไงนี่ อธิบายค่อนข้างจะไม่เคลียร์ ความสัมพันธ์ รักของคนไม่ซื่อสัตย์ทั้งสองคน ความจำเสื่อม ความจำเสื่อมก็ยังรักกันอยู่ดี ความจำเสื่อมก็เลยทะเลาะกัน พอทะเลาะกันก็เลยไม่รักกัน <laughs> ก็เลยเถียงกันไปยาวๆเลย3ช่องไม่ได้ เขาเขียนอธิบายผิดหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ถึงกับต้อง โอ้โห ลอง แป๊บนึงนะ ผมจะลองไอ้นี่นะครับCyclic Maturely Toxic Love Affair ก็คือความสัมพันธ์ที่ วนเวียนเป็นความ toxic งั้นเหรอ โอเค ถึงกับต้องไปเปลี่ยนภาษา ภาษาไทย โอเคกลับมา และ ความสัมพันธ์ที่ toxic และวนเวียน งั้นก็ ทะเลาะกัน ไม่รักกัน ความจำเสื่อม กลับมารักกัน และก็มาต่อสู้กันใหม่ <laughs> โอเค โอ้ถ้าไม่เปิดอีกงงอ้าวประหารคู่ ความสัมพันธ์ระหว่าง ราชา สาวใช้ และราชินีที่แอบดู ราชินีก็เลยสั่งประหารราชา และสั่งประหาร สาวใช้ด้วย ซึ่งราชาทำการแก้แค้น เอา มี3ช่องทำยังไงเนี่ย ถ้าไม่มีอันนี้จะไม่มีแรงจูงใจ ไม่ได้ต้องมีแรงจูงใจก่อน ที่ซึ่งราชาทำการแก้แค้นงั้นก็ต้องประหารสาวใช้ก่อน หลังจากนั้นราชาก็เลยมา ประหารราชินีอีกรอบโอเค3หัวหลุดออกจากบาร์3หัวเหรอ งั้นก็ ราชา มาเห็น เอาไม่ใช่ หนักกว่าเดิม อันนี้เห็นแล้วจะช่วยอะไร ก็ไม่ช่วยอะไร ไม่ช่วยอะไร อันนี้ ทีนี้ก็เลยลักพาตัวราชินีอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ได้ ความสัมพันธ์นี่มีประโยชน์อะไรนะพอหลุดออกจากบ่าเอาเป็นอันแรกต้องเป็น อันนี้ก่อนแล้วกันลักพาตัว เสร็จปุ๊บ ราชามาช่วย ราชาประหารอันที่หนึ่งหัวเรียบร้อย ต่อมา ราชามาแอบดู ไม่ได้ <laughs> ตกใจคู่ ไม่ได้ ซึ่งราชาก็ไม่มีทางจับราชินีอยู่แล้วครับ อ๋อนี่ไง แล้วทีนี้ ก็ ราชินีก็มารักกับ อันนี้ หนึ่ง ได้หนึ่ง ได้สองได้สามโอเคทีนี้ก็เลย ราชาก็เลยนั่งทุกแท่นเลยทีนี้ ประหารหนึ่ง ประหารสองและประหารอ้าว เอาไม่ได้ ประหารได้สองคน <laughs> อ๋อ นี่ไง เรียบร้อย <laughs> โอเค ลืมไป โอเคครับ ก็ บารอนเป็นคนจับราชินี แล้วอัศวินก็มาช่วย ราชินีบอกอัศวินว่าบารอนเป็นคนจับมา และราชินีก็ตกหลุมรักอัศวิน ราชามาเห็นเข้านะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นราชินีไปประหารบารอนก่อน แล้วราชาก็มาประหารราชินีกับอัศวินอีกทีหนึ่ง โอเค ยากมากๆ <laughs> กว่าจะรู้เรื่อง จากยาจกสู่ราชบัลลังก์ งั้นก็ต้อง มีความสัมพันธ์ก่อน แล้วทีนี้ ราชา <laughs> ไม่ลักพาตัวราชินี งั้นก็ต้องเป็นสาวใช้ไม่ได้ ถ้าสาวใช้มาอยู่ตรงนี้ ก็ยังไม่ได้ โอเค ราชามาช่วย โอเค ทีนี้ราชาก็เลยไปสั่งประหารราชินี แล้วสองคนนี้ก็เลยแต่งงานกัน <laughs> โอเค ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ บารอนปกครองแต่เพียงผู้เดียว งั้น อย่างนี้ได้ปะ ราชาหนึ่ง <laughs> สาวใช้สอง แล้วก็ แต่งงานได้ไหม ไม่ได้ แต่งงานไม่ได้ สามีตาย เลย แต่งงานใหม่ไม่ได้ ไม่ใช่ โอเค งั้นเอาเป็นว่าอันแรกเป็นหน้าผาก่อน หน้าผาเสร็จปุ๊บ บารอนผลักราชา หรือว่าผลักราชินีผลักราชินี ทีนี้ที่งานแต่งพระราชาแต่งกับ สาวใช้ ทีนี้ โอเค ทีนี้บารอน ก็เลยมาผลักสาวใช้บ้าง เอ้ยไม่ใช่ผลักราชาบ้าง ผลักราชาเสร็จปุ๊บ บารอนเลยได้แต่งกับสาวใช้ อ๋อแล้วทีนี้บารอนก็เลยผลักสาวใช้ลงโอ้โห ยากสุดๆเลยกว่าจะรู้เรื่อง โอ้ย ยาวนานเหลือเกิน ต่อไปบทที่12นะครับสัตว์ประหลาด มา เบอร์นาร์ดดื่มยาพิษ โอเคงั้นเป็นพระจันทร์ก่อน เบอร์นาร์ด เอาไม่ได้ เบอร์นาร์ดได้เจอกับจูเลียตก่อนแล้วรักกันเบอร์นาร์ดกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดและเบอร์นาร์ด ได้จัดการจูเลียน ต่อมา จูเลียนเป็นไงโอเค ต่อมาพระจันทร์ กลับคืนกลับกลายเป็นคนเข้าป่าไป เจอจูเลียตเลยเสียใจมาก เบอร์นาร์ดก็เลยดื่มยาพิษ เรียบร้อย สัตว์เลี้ยงฟื้นคืนชีพมาแก้แค้น ฮะ ความสัมพันธ์เหรอเบอร์นาร์ดกับสุนัขรักกันและ ก็ไม่ได้เกลียดนี่นา ปกติแฮะ งั้นก็ เบอร์นาร์ดคงไม่ผลักต้องเป็นอิซาเบลแหละอิซาเบลก็ไม่ผลัก งั้นก็ความสัมพันธ์เบอร์นาร์ดกับสุนัขและอิซาเบล ไม่ยังไงก็ไม่ผลัก ไม่แฮะ ยังไงสุนัขก็จะไม่ผลักอยู่แล้ว อิซาเบลนี่ อิซาเบล มันมีแค่3ฉากครับ ไม่ได้ ไม่ตกหน้าผา และจะไม่มีใครผลักน้องหมาทั้งนั้น และน้องหมาก็จะไม่ผลักใครด้วย งั้นก็ต้องเป็นความสัมพันธ์ของอิซาเบล และ อิซาเบล ก็มาเห็นว่าเบอร์นาร์ด ก็รักกับน้องหมาเหมือนกัน ทีนี้อิซาเบลก็เลยผลักน้องหมาซะเลย <laughs> เตะทำน้องทำไมเนี่ย <laughs> ต่อมา เราก็ชุบชีวิตน้องหมามา และน้องหมา ก็มาแก้แค้นอิซาเบล <laughs> เดี๋ยวแล้วมีการคืนชีพตอนสุดท้ายด้วยโอเคไม่เกี่ยวกันนะ ราชินีสั่งจับกุมบารอน บารอน ปลอมตัว และ ไม่ใช่ และ มาหลอก ไม่ใช่มาหลอกไอ้นี่หลอกราชินี นักสืบ เดี๋ยวนะ เป็นอย่างนี้ดีไหม ตอนแรกนักสืบมาดูอ๋อไม่เจออะไรแฮะโอเคย้อน เลย ราชินีเลยมาบอกนักสืบว่าเจอมังกร นักสืบก็เลยมาสืบดูไม่เจอ งั้นก็บารอนมาถอดชุด และ ไม่ใช่และนักสืบมาเจอเจออะไรในมือ แต่ว่าต้องเป็นสั่งจับกุมนะอ้าว นี้ก็ได้เหรอโอเคได้เหมือนกัน หายนะจากการเป็นแวมไพร์ กลางคืนแดกคูล่า โอ้โห อ๋อไม่ใช่หายนะหายจากการเป็นแวมไพร์ ศาสตราจารย์ห้องลับใต้ดินเหรอ ทีนี้ คือตอนแรกแดคูล่ากัดมีนานะครับแล้วจอห์นมาเจอมีนาว่าเป็นแวมไพร์ จอห์นก็เลยมาแล้วถ้าแดคูล่าไม่ได้ จอห์นก็เลยมาปรึกษา ศาสตราจารย์บอก ให้ไปจัดการกับต้นตอแดคูล่า ทีนี้ แดคูล่านอนอยู่จอห์นก็เลยมาจัดการซะเลย ทีนี้มีนาก็เลยหายนะครับโอเคสบายมาก สัตว์ประหลาดถูกสังหาร อ้าว งั้นก็ก่อนอื่นเลย บารอนจะไม่กลายร่างแต่เบอร์นาร์ดจะกลายร่าง ทีนี้ บารอนก็เลยปลอมตัว เข้าไปในป่า มาเจอกับเบอร์นาร์ดแล้วทีนี้ <laughs> ไม่ได้ ศาสตราจารย์เจอเบอร์นาร์ดเป็นไง โอ้เรียบร้อยไหนดูสิโอเค ถ้าเจอเฉยๆ <laughs> ยังกลัวเหมือนเดิมโอเคงั้นเราต้องให้ ถอดชุดก่อน ถอดชุดปุ๊บมาหาบอกว่ามี มนุษย์หมาป่าอยู่ อาจารย์บอกเอาปืนไปจัดการมันเลย ทีนี้ บารอนก็เลย เอาปืนมายิงมนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าตายกับมังกรตาย ถ้ามังกรตายงั้น มันก็เป็นแค่ งั้นก็เป็นแค่นี้ได้ไหมล่ะ ฮะเปลี่ยนตัวนี้เป็นเบอร์นาร์ดบอกเจอมังกร <laughs> โอเคได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็ จบในบทที่12กันแล้ว โอเคนะครับงั้นก็สำหรับใน part นี้ก็คงต้องขอหยุดลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับ <laughs> งงอะไรรู้สึกเหมือนจะเล่นไปมาเล่นแล้วมึนๆนะเนี่ย ถ้าชอบไงก็ อ๋อนี่พูดไปแล้วนี่ คือผมจะบอกว่าถ้าคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับใน วันนี้ก็คงต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ